ก่อนจะรับชมเรื่องราวต่อไปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อโต๊ดวัยแปดขวบ สนเป็นลิง วิ่งเล่นทั้งวันและเสียงดังเป็นประจำ ข้างบ้านโต๊ดคือบ้านของป้าจัน หญิงชราวัยเกษียณที่ชอบทำสวน ดื่มชา และรักความสงบ โต๊ด อย่าเตะบอลใส่รั้วป้า ป้าจันตะโกน ก็สนามมันแคบอะป้า โต๊ดตะโกนกลับ ทั้งสองทะเลาะกันเกือบทุกวันในช่วงปิดเทอม โต๊ดคิดว่าป้าจันเป็นแม่มดขี้บ่น ส่วนป้าจันก็คิดว่าโต๊ดเป็นลิงกะโปโลเสียงดัง แต่วันหนึ่ง ขณะที่โต๊ดเล่นบอลเพลินๆ บอลเจ้ากรรมกลิ้งหลุดเข้าไปในสวนดอกไม้ของป้าจัน เขาแอบย่องเข้าไปเก็บ แต่ดันเหยียบกระถางแตก ป้าจันออกมาเห็นพอดี โต๊ดยืนตัวแข็ง หน้าซีด แต่แทนที่ป้าจะดุ ป้ากลับถอนหายใจ มันแตกไปแล้วลูก แค่ครั้งนี้ ครั้งหน้าเดินดีๆนะ โต๊ดอึ้ง ป้าไม่ดุ วันต่อมา โต๊ดเอากระถางมาให้ป้าเป็นการขอโทษ ป้าจันหัวเราะ <laughs> อย่างน้อยก็รู้จักรับผิดชอบนะ หลังจากวันนั้น โต๊ดเริ่มช่วยป้ารดน้ำต้นไม้ทุกเย็น ป้าจันก็เริ่มเล่าเรื่องราวสมัยก่อนให้โต๊ดฟัง โต๊ดหัวเราะชอบใจ บางเรื่องฟังแล้วน้ำตาคลอ ป้าจันสอนโต๊ดทำขนมครก โต๊ดสอนป้าเล่นมือถือถ่ายรูป จากที่เคยเป็นศัตรูประจำรั้ว กลายเป็นเพื่อนต่างวัยที่ดีที่สุดในหมู่บ้าน และวันหนึ่ง ขณะที่โต๊ดกำลังจะเปิดเทอม ป้าจันหยิบกล่องขนมให้เขา เก็บไว้กินตอนพักเที่ยงนั้นหลาน โต๊ดยิ้ม ขอบคุณครับ ป้าจัน และทั้งสองก็เป็นมิตรที่ดีต่อกันตลอดมา